ปีใหม่นะคะ ของสีของท่านรองสายสมรนะคะ แต่ชุดนี้มสองจองแล้วค่ะ ครูจะใส่ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวสักครู่ครับขอขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับโรงเรียน
นะครับท่านรอง ผู้อำนวยการสิทธิพรท่านผู้มีเกียรติเพื่อนครู โรงเรียนครูรัก นับถือ ทุกๆท่าน วันนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นตัวแทนของคณะกรรมการ ตัวแทนของสมาคมข่ายผู้ปกครองนักเรียนรวมทั้งลูกนักเรียนเพื่อนครู นะครับได้ร่วมกัน ต่อต่อไปในอนาคต นี้คณะครู ร่วมกับทุกๆฝ่าย ทำบุญ ผ้าป่าข้าวเปลือกเพื่อการ